สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ ใบบัวบอกว่าอยากกินอะไรนะคะ
ทุเรียน
ทุเรียนนะฮะวันนี้อยากกินทุเรียนเราก็เลยมากันที่ ที่ไหนคะนี้รู้ไหมคะ
ไม่รู้
เอามาที่ตลาดเวอร์นะฮะอันนี้ก็อยู่ตรงเส้นเลียบคลองทวีนะตลาดเวอร์นะฮะก็จะมาดูครับว่าวันนี้ เราจะมาหาทุเรียนได้หรือเปล่านะฮะแต่ต้องบอกว่า
เมื่อกี้เห็นป้ายผลไม้แวบๆ
เอาผลไม้แวบๆด้วยเหรอคะโอเคน่าจะมีนะเพราะว่าไปดูตลาดอื่นนี่ยังหาไม่เจอเลยทุเรียนนะฮะอันนี้
เอ๊ะ
ตอนนี้เพื่อเป็นการเสียเวลา เราไปหาทุเรียนกินกันก่อนและหลังจากที่ได้ทุเรียนปุ๊บเราไปหาข้าวกินกันนะ เนาะดูแล้วข้าวกิน
แถวบ้านเราไหม
แถวบ้านเราสิคะ
ข้างบ้านเราเลย
โอ้ยไม่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปนะฮะร้านนี้
แต่อยากกินไอติมทุเรียน
อยากกินทุเรียนด้วยโอ้โห
ข้าวเหนียวทุเรียน
อ่ะอ่ะ โอ้ข้าวเหนียวทุเรียนด้วยโอ้โหกินแต่กินแต่ของแพงนะฮะโอเคครับตอนนี้เราไปดู
มีแต่ทุเรียน
ทุเรียนก่อนดีครับว่าวันนี้เราจะได้ทุเรียนหรือเปล่าโอเคครับไปครับ ครับร้อนมากเลยตอนนี้เราก็ได้
แล้วจะเหงื่อแตก
โอ้เหงื่อแตกเลยทุเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทุเรียนมันแบบไม่ค่อย
ฮะไม่ค่อยชัดใช่ไหมอันนี้ก็ให้โชว์ให้ผู้ชมดูไงว่าเรามา ซื้อทุเรียนแล้วก็ สามโลกว่าลูกหนึ่งนะฮะ โลละร้อยสามสิบก็สี่ร้อยกว่าบาทนะฮะ ใบบัวเขาอยากทานนะฮะก็เลยต้องจัดให้เขา
มีแผลด้วยนะ
มีแผลมีแผลอ๋อมีแผลโอเคเจ็บป่ะ
เจ็บมาก
เจ็บมากโอเค
เนื้อหลุดเลย
ตอนนี้หิวข้าวแล้วเดี๋ยวเราพาไปกินข้าวร้านนี้ดีกว่าครับ
ถ้าป้าบอกใคร
ห้ามบอกใครด้วย
ใช่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าว่าจะไปกินข้าวร้านไหนไม่บอกด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม
เหมือนเดิม ไม่บอก
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่เราจะมาตลอนกินนะครับ ก็คือร้านข้าวมันไก่ตอน มิดไนท์ประตูน้ำตอนนี้ก็หิวแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปกินข้าวมันไก่กันดีกว่าไปเลยครับตามมา ครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านข้าวมันไก่ตอนประตูน้ำนะครับ สาขาพุทธมณฑลนะฮะก็ต้องบอกเลยว่า อยู่ใกล้บ้านเราเลยนะฮะข้ามฟากมาปุ๊บก็ถึงปั๊บเลยนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับที่ผมสั่ง
มันไกลมาก
ไก่มากเลยนะฮะซึ่งผมสั่งนะฮะก็จะเป็นไก่ตอนกับไก่ทอดนะฮะ
อืม
ส่วนของใบบัวก็เป็น
หนูจะกิน
ไก่ สะโพกกับน่อง มีหนังนิดๆด้วยนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่า
หนูชอบกินไก่
ชอบกินไก่ทอดด้วยโอเคเดี๋ยวจัดไก่ทอดให้นะฮะซึ่งน้ำจิ้มนะครับนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมี
น้ำจิ้ม มีน้ำซุปด้วย
มีพริกกับกระเทียมเอามาให้ด้วยนะครับท่านใดที่ชอบพริกกระเทียมก็สามารถใส่เพิ่มได้แล้วก็น้ำซุป
น้ำซุป มีน้ำซุป
น้ำซุป ซุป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 นะฮะต้องบอกเลยว่ามีน้ำซุปด้วยนะฮะ
มันต้องใช้ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา
โอ้โหเป็นภาษาไทยเลยนะฮะส่วนผมก็จะกินนี่ครับซีอิ๊วนะครับซีอิ๊วหวานนะฮะโอเคครับ ซึ่งตอนนี้ บอกเลยว่าน่ากินมากเลยนะฮะ ตอนนี้เราพร้อมกินยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วตอนนี้เราไปกินกันก่อนแล้วก็เราจะลองดูว่าอร่อยหรือเปล่าครับโอเคครับไปกินกันเลยครับผม
อร่อย
ครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราสองคนก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะต้องถามใบบัวนิดนึงว่าข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยมากไม่ได้โม้ด้วย
อร่อยมาก ไม่ได้โม้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าข้าวมันไก่ตอนวินัยไก่ตอนประตูน้ำนะฮะก็ถือว่าอร่อยมากเลยใช่ไหมครับ แล้วใบบัวน้ำซุปเป็นไงคะน้ำซุป
น้ำซุปมันมีรสชาติพริกไทย
มีพริกไทยด้วยเหรอฮะแต่ใบบัวทานได้เพราะว่าใบบัว
กินเผ็ด
กินเผ็ดนะครับต้องบอกเลยว่า ร้านนี้ ถือว่าใบบัวให้ผ่านนะครับอร่อยถือว่าอร่อยนะฮะ อร่อยนะซึ่งบอกเลยว่านี่ครับเขาก็มีหลายอย่างนะครับที่เราสั่งนี่เราก็จะเป็นเป็นจานๆไปแต่ตัวเนี้ยมันก็มีทั้ง ไก่สับเปล่าไก่ทอดสับเปล่าแล้วก็มีพวกน้ำซุปด้วยนะฮะแต่ที่เราทานนี่คือว่า
ซุป
เรามีบัตเจ็ตแค่หนึ่งร้อยบาทดูแล้วมื้อนี้เราอาจจะเกินนิดนึงนะฮะ
ไหนมีซุปอะไรบ้างให้ไปบอกอ่าน
น้ำซุปมาอะไรครับใบบัวน้ำซุปอะไรครับ
ซุป มะระกระดูกหมู
โอ้โหแล้วซุปอะไรครับอันนี้ซุปอะไรครับ
ซุปไก่ดำตุ๋นยาจีน
โอ้โหแล้วนี่นะครับ
ซุปกระดูกหมูตุ๋นยาจีน
โอ้โห ก็ถือว่าซุปเยอะอยู่นะฮะอันนี้ส่วนหน้านี้อ๋อก็จะเป็นราคานะครับต่างๆนะฮะต้องบอกเลยครับว่าร้านนี้ก็อยู่ตรงเส้น
แม่ของป๊าป๊าเหรอ
จากบรมมานะครับแล้วก็ตรงมา นิดนึงก็จะเจอตลาดพุทธก่อนนะฮะแล้วก็ชิดซ้ายนะฮะเพื่อรับร้านนี้วินัยไก่ตอนถือว่า โอเค อร่อย มากเลยนะครับนี้สปอนเซอร์ของเราอยู่ไหนครับรัว ไปเอาสปอนเซอร์มาเร็วขอสปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์ หนึ่งร้อยบาทอีกแล้วมื้อนี้ดูแล้วน่าจะเกินนะฮะบัวเนาะเกินนะเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะโอเคครับ ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ครับข้าวมันไก่ตอนประตูน้ำอร่อยไหมครับบัว
อร่อย
ยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องต้าตลอนกินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและใบบัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ